<laughs> จะโกหกเมียนี่สั่นไปหมดแล้วเมื่อก่อนเลย จะโกหกคนนี่มันสั่นไปหมดเลยโกหกเล่นๆได้อยู่นะแต่ถ้ามีเจตนาไปโกหกเพื่อหลอกเพื่อต้มเพื่อตุ๋นเขาภายในมันจะตรวจสอบแต่เคยทำไม่เคย แต่ทำเล็กๆน้อยๆไป เออเพราะนิสัยปุถุชนมันก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว แต่ความละอายภายในตัวหนึ่งมันก็มีอยู่นะแต่มันห้ามใจไม่ไหวเพราะบางทีนี่ค่าตอบแทนหรือค่าครองชีพมันบีบคั้นมาก่อน แต่ที่จริงแล้วผมก็ไม่ได้อยากทำนะ เหมือนขับแท็กซี่ก็พาเขาอ้อมอย่างนี้เฮ้ยดูแล้วค่าเช่ามันไม่น่าจะได้เราก็ต้องหาวิธีการทางโลกนะนะ เห็นไหมล่ะ มันบีบคั้นเราจำเป็นต้องทำไม่ทำก็ไม่มีกินอยู่ทั้งโลกนะ ผมก็เอานิสัยตัวนี้แหละความละอายเนี่ยมาใช้บัด ตอนมาฝึกต้นเนี่ย โอ้ยไม่งั้นผมผิดศีลสนั่นนะ ช่วงที่ฝึกตนอยู่ป่าคนเดียวนะมันบอกให้ผมไปทำนู่นทำนี่สารพัด ผมก็ไม่เชื่อมันนะเพราะผมเป็นพระ ที่ทรงพระปฏิโมกข์อยู่ช่วงนั้น ยิ่งต่อสู้กับอารมณ์กามเนี่ยโอ้ยหนักหน่วงมากเลยจะบอกให้ ช่วงที่เจอหลวงตาแล้วหลวงตาบอกให้ไปดูลมเนี่ยหนักหน่วงมากเลย ช่วงนั้นนะมันบอกให้ผมเข้าห้องน้ำวันหนึ่งไม่รู้กี่รอบไปเถอะไม่มีใครเห็นหรอกพวกแล้ว บอกจังไรมันบอก เฮ้ยอีกตัวหนึ่งก็ผุดขึ้นมาได้บัด ว่าอย่าไปเห็ดเด้ มึงเป็นพาสวดปฏิโมกข์เด้มึงสิไปนั่งให้เขา นบเขาไหวจังไดไปนั่งสูงกว่าหมู่เด้จังไดเวลาสวดมันต้องนั่ง ธรรมาสน์น้อยเนาะ เอออยู่แถวบ้านผมนะต้องขึ้นธรรมาสน์น้อยนั่งบัดหมู่ล้อมเต็มอยู่บัดนี่ ไอ้บัณฑิตมันก็จะผุดขึ้นมาเนี่ยคนดีมันบอกอย่าไปทำนะว่าซั่น นี่ตัวเองรู้วินัยอย่าไปทำได้ยังไงนะเห็นบ่ผมก็เชื่อบางนี่ก่อนได้บัด พอใจมันคลายออกปั๊บกลับมาอยู่กับลมหายใจบัดเห็นบ่ นี่สู้กันบักบักย่างคักบันเถาะ นี่ บางทีอยากเอาเทียนหยดใส่เนาะมันทรมาน เดินจงกรมอยู่ อยากเอาเทียนหยดใส่ มันบีบคั้นจริงๆนะอารมณ์ตัวนี้นะ สู้กันอย่างหนักหน่วงเลยบางทีอยากเอาไปยัดลังมดแดงนะ แต่ยัดมันเปื่อย <laughs> ปานนั่นเด้เดี๋ยวนี้ สู้กันพ่อใหญ่เขียวเอ้ยบ่ธรรมดาเด้ เออโซสิผ่านมาได้ นี่เรียนรู้รายละเอียดพวกนี้อยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออกเนี่ยสังเกตดู เออฝึกกระจายลมฝึกเคลื่อนลมฝึก ใช้ลมประเภทไหนเราผมจะพยายามซ้อมซักซ้อมอยู่ตลอด ไปไปมามาแล้ว สติมันก็มีกำลังมากขึ้นมากขึ้นเลยศีลก็ตรวจสอบละเอียดเข้าละเอียดเข้าแล้วแม้แต่คิดนิดเดียวปรุงนิดเดียวเนี่ยมันดีดกลับแล้วบัดนี้ เกิดความละอายขึ้นมาทันทีเลยแม้แต่อยู่คนเดียวก็ไม่กล้า นี่เขาเรียกว่ามีความละอาย และเกรงกลัวต่อบาปในที่ลับที่แจ้งนี่คำว่าศีลมันเริ่มเป็นเอง ศีลภายในเริ่มมีกำลังมากขึ้นมากขึ้นนี่ แม้แต่อยู่คนเดียวก็ไม่กล้าคิดชั่วบัดเพราะคิดปั๊บมันตกนรกเลย ตำหนิคนปั๊บตกนรกเลย คิดไม่ดีนี่ตกนรกเลย คือมันใช้หนี้ในชาติปัจจุบันเลยคือขณะปัจจุบัน ใครจะไปกล้าล่ะบันมันไม่คุ้ม มันจะคุ้มได้ยังไงเนาะ เข้าไปปรุงนิดเดียวเนี่ยเผากันอยู่สามวันก็มี หายไปปุ๊บสักพักเกิดขึ้นอีกอีกแล้วอย่างเงี้ย สั่นไปหมด หมดเรี่ยวหมดแรง โอ้ยทรมานมากนะช่วงที่มันเผาเนี่ย จนไม่อยากเข้ามากินข้าวเลยนะ เข้าใกล้คนนี่จะสั่นไปหมดหน้ามืดตามัวหูดับ หัวใจเต้นเหมือนมันจะกระดอนออกมาเนี่ย บางทีก็คันโยบเยียบโยบเยียบขึ้นมา ผื่นแดงๆนี่ขึ้นเต็มเลย ความร้อนภายในกายก็เพิ่มขึ้นแหละแน่นหน้าอก หายใจกระท่อนกระแท่นเหมือนใจจะขาดเนี่ยเหมือนเอาหินมายัดไว้ยี่สิบสามสิบกิโลนี่บริเวณหน้าอกนี่ ไหล่ซ้ายไหล่ขวาก็จะดึงกันยืดไปยืดมาเยอะ เออ เหมือนคนป่วย ผมก็อยู่กับสภาวะตัวนี้อยู่ประมาณสักหนูหลายปีนะสองสามปีนะนะ ทุกวันนี้มันเริ่มดีขึ้นคำว่าดีขึ้นคือ มันเบาลง บางอย่างก็หายไปบางอย่างก็ยังคงเหลือความร้อนภายในกายนี่เหลือเหมือนเดิมบางวันก็ร้อนจนแสบหนัง แต่ความหนาวนี่หายไป คำว่าความหนาวหายไปคือมันไม่หนาวสะบั้นเหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนบทมันจะ สะบั้นมันก็สะบั้นขึ้นมาเลย ช่วงเดือนสี่เดือนห้านี่ หนาวแบบเราไปนอนแช่น้ำแข็งเนี่ยเอา มันเป็นไปได้ยังไงล่ะบัด สักพักหนึ่งก็หายไป สักพักหนึ่งกลับมาอีกแล้ว ปวดกระดูกกระเดี่ยว ปวดเข้าไปทุกอนูกระดูกเลย บางทีเหมือนเดียวมันจะขาดออกนี่ปวดหัวก็ปวดหัวติดต่อกันสองวันสามวันสี่วันเนี่ย กินยาก็ไม่หาย เออ พยายามสังเกตดูนะอุ้ยมันหลอกสารพัดอย่าง มันหลอกบางที เออปากนี่พองไปหมด ปากนี่พองไปหมดเลยบางทีก็เป็นผื่นขึ้นมาแล้วมันดันออกมา เป็นตุ่มใสๆ เป็นน้ำใสๆมันแตกแล้วแผลเน่าแผลเปื่อยก็มี นี่มันซักฟอกออกหมดนะ สมถะวิปัสสนามันจะซักฟอก บางทีก็เหมือนคนเป็นไข้แต่ไม่ได้ไข้ สักพักหนึ่งหายไปอีกแล้วสักพักหนึ่งมาอีกอย่างนี้ กินข้าวก็ไม่รู้รสชาติเท่าไหร่แล้วปากจืดไปหมดผะอืดผะอม เหม็นข้าวไปหมดบางที แต่กายหยาบตัวนี้มันเหนื่อย ความรู้สึกมันไม่อยากกินเลยเห็นข้าวนี่จะอ้วกเลยบางวัน ถ้าเราไปรอฟังรสชาติเนี่ยไม่ได้กินหรอก ครูบาไพศาลคงจะไม่มีละมั้งสภาวะตัวนี้สภาวะที่ เออ ไม่รู้รสชาติอาหารนี่ดูท่าแล้ว บุญเยอะมากครูบาไพศาลนี่กินข้าวอร่อยทุกวันเลยตั้งแต่ผมสังเกตมา ช่วงนั้นผมแทบจะกินข้าวไม่ได้เลยบางทีผมก็งด สองวันลงมาฉันหนหนึ่ง บางทีก็วันเว้นวันเมื่อก่อนเนี่ย เพราะมันไม่ไหวมันเหนื่อยเข้ามาเนี่ยอู้มันรับอารมณ์คน หน้าซีดหมดเลยก่อนจะเข้าไปกินข้าวเนี่ยรู้เลย มันหลอก ปากจืดใจจืดไปหมดเนี่ย ฟันนี่เจ็บไปทุกซี่ บางทีขากรรไกรนี่เหมือน อ้าปากขึ้นมาเนี่ยล็อกกึบเลยก็มี ล็อกเลย พอเรางับลงปั๊บมันจะเจ็บไปหมดเนี่ยล้าวขึ้นมาถึงสมองเลยมัน เวลาเคี้ยวข้าวก็กระเทือนไปถึงสมองนั่น โอ้เจ็บไปทุกอนูเลย ทุกรูขุมขนเนี่ยเคี้ยวข้าวแรงก็ไม่ได้บัดเนี่ยมันกระเทือนไปหมด ปากนี่ก็พองร้อนในกลืนข้าวลงไปก็เจ็บคอบัด นี่อู้สารพัดอย่างเลยมันต่อสู้กันบางที ปวดตาเหมือนมันจะกระดอนออกเนี่ย แน่นไปหมดตึงไปหมดเลยช่วงนั้นเนี่ย ทำอะไรไม่ถูกเลยมันประหม่าไปหมด ช่วงนั้นคือเหมือนคนขาดความมั่นใจไปหมดเลย นี่ผมถึงเห็นโทษเห็นภัยในความคิด ในกรรมที่ผมเคยกระทำมาไม่ว่าทางกายทางคำพูดทางมโนกรรม มันเอาคืนหมดบางทีนอนกลางคืนมันเอาเหล็กมาแทงนู่น เอาเหล็กมาแทงเลยนะกลางคืนนี่แทงเข้ากับเจียวเลยแทงเข้าไปดันเข้าไปเลยดีดพึ่งขึ้นมาเลย นี่ มือก็จะล็อก ขาก็จะเป็นตะคริวบ่อย บางทีก็เหมือนไฟฟ้าช็อตเนี่ยท้ายทอยมึนจวดขึ้นมาเนี่ย หูดับพึบลงเลย ล็อกกึบเลยก็มี หันมาทางนี้ก็ช็อตหันหันมาทางนี้ก็ช็อตจะพยายามให้มันคลายออก นี่ หูเยอะมาก ไม่ได้ปวดฟันนะบางคนนี่ไม่ได้ปวดฟันแต่มันเจ็บ เจ็บไปทุกอนู ทำไมมันถึงเจ็บไปทุกอนูกิเลสเรามันแทรกซึมอยู่ทุกอนูกายอนูจิต ตัวความคิดก็มีแต่ความคิดเร็วๆทั้งนั้นเลยบัด วิปัสสนาจะซักฟอกจิตนะบัดนี้ มันจะขุดคุยอนุสัยเก่าขึ้นมาตัวสมถะก็จะช้อนชัยไปทุกอนูมันถึงเจ็บถึงปวด มันถึงขัดแย้งไปหมดทั่วทั้ง อวัยวะสามสิบสองเนี่ยขัดแย้งไปหมดเลย ก่อนที่มันจะสงบมันต้องปั่นป่วนก่อน คือเราจะไปไล่โจรออกจากพื้นที่ที่มันยึดครอง โจรก็คือกิเลสข้าศึกนี่แหละคือกิเลสมัน มันอยู่ภายในกายภายในจิตเรามาหลายภพหลายชาติแล้วเขายึดครองพื้นที่ตอนนี้มาหลายภพชาติหลายร้อยปีพันปีล้านปีมาแล้ว เราจะเอามันออกมันก็ย่อมต่อต้านเราเป็นเรื่องปกติอย่าได้ย่อท้อนะหมู่คณะ เราอย่าเชื่อมันง่ายๆนะ ต้องให้มันใจเด็ดนะเป็นนิดๆหน่อยๆอย่าพากันไปหาหมอนะ ถ้าใครอยากหลุดอยากพ้นนะ แต่ต้องใช้ปัญญาควบคู่ไปด้วยนะ ใช้ปัญญาควบคู่ด้วยเดี๋ยวจะหาว่าผมห้ามอีกไปตีความแบบโง่ๆอีก นี่ดูเอาใครมีโรคประจำตัวแต่มันเหมือนคนมีโรคประจำตัว คนที่ฝึกดูลมเนี่ย ถ้าเรายอมใช้นี่ การกระทำของตัวเองมันจะหมดเร็ว แต่ถ้าเราปฏิเสธปั๊บเหมือนเราไปต่อต้านมันจะไม่หมด
สภาวะเป็นกรรมเก่าใช่ไหมครับ
กรรมเก่า แต่เราใช้ ถ้าเราใช้ไม่เป็นปั๊บมันจะเป็นกรรมใหม่ขึ้นมาเพราะเราจะปรุงแต่งไม่ยอมรับมัน จะพยายามไปแก้ไขเรื่องนู้นเรื่องนี้ อย่าเหนียวหนี้นะหลวงตาท่านบอกว่าอย่าเหนียวหนี้ นักภาวนาอย่าเหนียวหนี้ถ้าเหนียวหนี้ใช้หนี้ไม่หมด ถ้าเกิดเราตายปั๊บเนี่ยก็จะไปใช้หนี้ ภพชาติต่อไปอีกเพราะฉะนั้นแล้วทำยังไงหนี้วิบากจิตมันจะหมด <coughs> วิบากกายมันใช้จนตาย